เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนเหรียญหมุนเวียนนะคะที่รับซื้ออยู่พ.ศ. 2531 31เหรียญละ1เหรียญละ500 1เหรียญนะคะ500ถึง 1,000 บาท2531 2541 30ถึง50 บาทที่ต้องบอกว่า30ถึง50เพราะว่าถ้าเหรียญไม่สวยมาใช่ไหมคะอย่างเราไม่สามารถที่จะเลือกก่อนได้ก่อนที่เขาจะส่งใช่ไหมก็เขาส่งมาเราก็ต้องรับหมดแล้วคราวนี้ถ้าเจอเหรียญไม่สวย เราจะมาให้50ก็ไม่ได้เพราะว่าเราขายต่อไม่ได้ เนี่ยเหรียญนี้ค่ะเขาชำรุดนะเหรียญนี้เขาจะผุเหรียญนี้เราก็จะแยกออกไม่ขายค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเหรียญสวยๆอย่างนี้นะคะให้เลย50 บาท ไม่ตำหนิเลยแต่ถ้าเหรียญไม่สวยมาแบบเนี้ยอ่ะอย่างกรณีอย่างเหรียญที่แยกออกมาเนี่ยเหรียญนี้เขาผุเขา เป็นตำหนิแหละ เหรียญนี้ก็อาจจะให้30 บาทแต่เจ้านี้นะคะไม่ลดเขาค่ะเขาค่อนข้างสวยจะมีสวยอยู่ไม่กี่เหรียญแค่นี้เองค่ะก็จะให้เหรียญละ50 บาทเห็นไหมคะ ถ้าปกติ200เหรียญทั้งหมด200เหรียญ ก็จะเป็นเงินแค่ 2,000 บาทใช่ไหมคะถ้าหน้าเหรียญของคุณ 2,000 บาทสามารถขายไปได้ 10,000 บาท เนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไม่เอาได้ไงเนาะเขาก็พยายามเก็บไว้เขาบอกว่าเพราะป้านาบอกว่าช่วงนี้เหรียญเขาลงราคาเยอะมาก ก็เบาๆหน่อยเพราะว่าขายออกยากเหรียญหมุนเวียน เขาก็เก็บไว้เขาก็ยังคัดอยู่ปกตินะคะเขาก็คัดเอาเหรียญไปคืนกรมอยู่ปกติแต่เหรียญเหล่านี้เขาจะเก็บเขาไว้ พอถึงเนี่ย ถึงเวลาที่จำเป็นต้องใช้เงินเขาก็เอาออกมาแบบนี้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะเนี่ย เป็นอะไรที่ป้านาแนะนำให้เก็บไว้เพื่อ จำเป็นใช้แล้วเราก็ออกมาแล้วเขาก็บอกมีอะไรเนี่ยมีพศอะไรเนี่ยด้วยนะคะแล้ว เขาบอกเขาส่งมาเที่ยวนี้เขาไม่ส่งแล้วอันนี้พอนี้ป้านาไม่ได้รับซื้อแล้ว22 10คืออะไรเนาะ240คืออะไรพศ43 53อ่ะไม่ใช่42ไม่ตรงกับถุงค่ะถุงเขียนอีกอย่างหนึ่งข้างในอีกอย่างพศ2542 10เหรียญ2543 10เหรียญ2544 10เหรียญ2534 10เหรียญ อันนี้ เหล่านี้ป้านาไม่ได้รับซื้อแล้วแต่น้องเขาเก็บไว้ค่ะเขาเลยขอส่งมาเขาบอกส่งไปหมดเลยแล้วกันเดี๋ยวเขาจะเริ่มเก็บใหม่ ที่มีอยู่ที่เขาเก็บไว้อะเขาส่งมาหมดหรือเดี๋ยวเขาก็ปีหน้าเขาก็จะเริ่มเก็บใหม่ ของเก่าก็คือ เขาก็จะได้สรุปได้ว่าปีนี้เขาทำกำไรได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็ปีหน้าก็เริ่มใหม่พอถึงปลายปีแบบนี้เขาก็อาจจะส่งมาแล้วก็จะได้ดูว่ายอดปีแต่ต่อแต่ละปีของเขาอ่ะ เขาสามารถที่จะทำกำไรเกี่ยวกับเหรียญ ที่เขาเนี่ยได้เท่าไหร่ค่ะทำแบบนี้ได้นะคะทุกคนถ้ามีโอกาส